สวัสดีครับ สวัสดีนะนะท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ หลังจากที่ไม่ลงคลิปมานานนะครับ ก็ ตอนนี้มีมีงานประจำอยู่ทำงานประจำอยู่นะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลานะครับ ฐานะที่ที่ท่านใดต้องการนะครับ ก็คืออยากให้โทรเข้ามาสอบถามโดยตรงนะครับ คือถ้าไป ไป ไปทัก ไลน์ไว้เงี้ยคือผมไม่ได้เข้าไปอ่านนะครับ เพราะว่าผมทำงานอยู่นะครับ อยากให้โทรเข้ามาสอบถามก่อนนะครับนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยเพิ่มผมเป็นเพื่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามันมีตัวไหนเหลืออยู่เดี๋ยวผมจะส่งภาพให้ดูนะครับ แบบนี้มันมันจะดีกว่านะครับ มันจะเห็นภาพนะครับ นะครับ คือถ้าผมไม่เพิ่มเพิ่มผมเป็นเพื่อนแล้วผมไม่ไม่มีเวลาเข้าไปอ่านนะครับ นะครับ โทรเข้ามาโดยตรงดีกว่าครับนะครับ ถ้าถ้ามันมีตัวไหนเหลืออยู่ก็จะเดี๋ยวส่งส่งภาพให้ดูนะครับ นะครับ ก็เหมือนเดิมครับเบอร์โทรแล้วก็อันนี้ชื่อไลน์ผมนะครับ ตามนี้นะครับ ก็วันนี้ขอไปเร็วๆเลยนะครับ เพราะว่าไม่ต้องการที่จะให้คลิปมันยาวนะครับ เวลามันอัปโหลดแล้วมันใช้เวลานานนะครับ ก็เริ่มตัวแรกนะครับ ตัวนี้เป็นเป็นงานประกบนะครับ พร้อมฝักมันเป็นตัวนี้เป็นงานพยุงนะครับ ทั้งตัวฝักเลยแล้วก็ก็ด้ามนะครับ นะครับ นะครับ เป็นงานประดูนะเอ้ยเป็นงานพยุงยึดหมุดนะครับ มีรูร้อยเชือกตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นอีเน็บนะครับมีดเหน็บเหน็บเล็ก นะครับลองเลือดแล้วก็แทงลายไว้นิดนึงนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้เป็นขนาดแปดนิ้วนะครับ แปดนิ้วนะครับ แปดนิ้วนะครับ ท้องสองนิ้วนะครับ สันตัวนี้ประมาณสี่มิลนะครับ ครับ สันสี่มิลก็งานหั่นงานเฉือนครับ สายสมุนไพรครับตัวนี้สบายมากเลยครับ ฝักแน่นนะครับฝักไม่หลุด นะครับ ฝักไม่หลุดนะครับ อ่าครับตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองไปเร็วๆเลยนะครับ สิบเอ็ดนิ้วนะครับ นะครับด้าม หกนิ้ว นะครับ สัน สันตัวนี้ประมาณเจ็ดมิลนะครับ เจ็ดมิลแปดมิลนะครับ ครับเอาลืมด้าม ด้ามตัวนี้ด้ามตัวเล็ก ด้ามตัวนี้ห้านิ้วนะครับ ด้ามห้านิ้ว เห็นไหมครับ ประมาณห้านิ้วนะครับ โอเคครับต่อไปครับผม ตัวนี้ สิบสามนิ้วเต็มนะครับ เผื่อมีคนชอบ ท้อง สองนิ้ว สองนิ้วครึ่งนะครับ นะครับสัน สันตัวนี้ประมาณ หกมิลนะครับ หกมิลเจ็ดมิลนะครับ ด้ามตัวนี้ หกนิ้วนะครับ หกนิ้วครับผมมีร่องเลือดด้วย นะครับต่อไปครับ ขอไปเร็วๆนะครับ สิบเอ็ดนิ้วครึ่งครับผม เห็นไหมครับสิบเอ็ดนิ้วครึ่ง ด้าม ครับประมาณห้านิ้วครึ่งนะครับด้าม สันตัวนี้สันใหญ่นะครับ แปดมิลนะครับ เจ็ดถึงแปดมิลครับสัน นะครับท้อง สองนิ้วสองครับสองนิ้วสอง สองนิ้วสามนะครับ โอเคครับต่อไปครับ ครับ ตัวนี้ ตัวใบครับตัวนี้สิบนิ้วนะครับ สิบนิ้ว นะครับท้อง สองนิ้วสองครับ สันตัวนี้ประมาณห้ามิลครับหกมิล ครับหกมิลครับ ด้าม ห้านิ้วห้านิ้วครึ่ง ครับผม ต่อไปมีงานประกบอยู่ งานประกบมีกาดมือตรงนี้นะครับ งานประกบยึดหมุดนะครับ ครับงานประกบ เผื่อมีใครชอบแบบ ท้องใหญ่ๆนะครับตัวนี้ใบ สิบเอ็ดนิ้วสิบเอ็ดนิ้วสองนะครับ ท้องใหญ่นะครับตัวนี้สามนิ้ว สองนิ้วเก้า สามนิ้วนะครับ สันตัวนี้ห้ามิลนะครับ ห้ามิลหกมิลนะครับ เห็นไหมครับ ประมาณห้าถึงหกมิลนะครับ ครับ งานประกบ นะฮะ ครับอ๋อมี มีขวานอยู่ด้ามหนึ่งนะครับ เผื่อมีคนชอบด้ามไม้ประดู่นะครับ ขวาน ขวานตัวนี้หน้า สามนิ้วกว่านะครับสามนิ้ว กว่านะครับ ครับสามนิ้วกว่าสามนิ้วนิดๆสามนิ้วสองสามนิ้วสามนะครับ เห็นไหมครับ ด้ามประดู่นะครับ ด้ามไม้ประดู่ตัวนี้สามร้อยแปดสิบนะครับ สามร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีครับ ตัวนี้ที่จริงแล้วผมเปิดไว้ที่ หนึ่งพัน นะครับ งานหลุด ธนาธนาท่านใดรับก็ลดมาอีกครับให้ราคาพิเศษไปแล้วครับ นะครับ ให้ราคาพิเศษนะครับลองโทรเข้ามาถามดูนะครับ เพราะถ้าเป็นนีเน็บก็ราคาเดิมนะครับ ครับตัวนี้ก็ให้ราคาพิเศษนะครับ ลองโทรเข้ามาถามดู งานประกบตัวนี้หนัก หมอมือนะครับใครชอบท้องใหญ่ๆนะครับ ก็ มีอยู่รอส่งอยู่นะครับ รอส่งอยู่นะฮะ ห้าเจ้าสี่เจ้าห้าเจ้านะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ครับผม ก็ขอ จบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปครับก็โทรเข้ามาสอบถามดูครับผมครับผม ขอบคุณครับผมครับ